สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Bookca ma share อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามากับประเด็นร้อนค่ะ ประเด็นร้อน จริงๆต้องเรียกประเด็นเย็นนะ เพราะว่ามันแบบซ่าๆเย็นๆ คือเอ่อช่วงนี้หลายๆคนพูดถึง เอส เอส คืออะไร เอส คือน้ำดื่ม ชนิดหนึ่งของเสริมสุขที่มาแทนเป๊ปซี่นะคะ ว่าเอ๊ะรสชาติมันเหมือนกันต่างกันยังไง เสริมสุขเองเขาบอกว่า อันนี้ได้ข่าววงในไม่รู้จริงหรือเปล่าเขาบอกโอ้ยใช้สูตรเดียวกันกับเป๊ปซี่นั่นแหละ แต่คนกินบอกว่าบางคนก็บอกโอ้ยมันจืดไปมันหวานไปอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เลยคิดว่าเราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญค่ะ ผู้เชี่ยวผู้เชี่ยวชาญทางด้านน้ำอัดลม ผู้ชายคนนี้เขาทานน้ำอัดลมมาตลอดชีวิตและชอบเป็นชีวิตจิตใจ น่าจะตอบคำถามได้ดีที่สุดนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านมาก็คือพี่หมีค่ะ เชิญพี่หมีค่ะ มาเลยมาเลย พี่หมีสวัสดีหน่อยไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ พี่หมีคะเอ่อพี่หมีทานน้ำอัดลมมากี่ปีแล้วคะ
ก็ทานมาตลอดนะครับทุกเที่ยง
ทุกเที่ยงเลยล่ะค่ะ ปัจจุบันพี่หมีเอ่อน้ำหนักเกินเกินร้อยโลแล้วหรือเปล่าคะเนี่ยดูจากลักษณะแล้ว
เอาเลขสวยนะครับ
เออเลขเลขสวยด้วยเหรอคะโอ้
เออเลขสวย
พอพอจะเปิดเผยต่อสื่อได้ไหมคะว่าเท่าไหร่
เอออ่ะต้องหนึ่งต้องหนึ่ง
ตองหนึ่งดื่มน้ำอัดลมจนน้ำหนักตองหนึ่งแล้วนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังดีกว่าค่ะ อ่ะนั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะ เชิญพี่หมีมาเนี่ย เนื่องจากว่าบุกก้าเอง ไม่ทานน้ำอัดลม งดมาแล้วประมาณสี่เดือนกว่า น้ำหนักก็เลยลดลงแปดกิโลค่ะ แต่พี่หมีตองหนึ่งอยู่ค่ะ ก็เลยให้พี่หมีเนี่ยมาช่วยทดสอบเครื่องดื่มของเราวันนี้แทนนะคะ วันนี้เครื่องดื่มที่เรามีบุ๊คก้าจัดมาครบเลยทุกอย่างทุกแบรนด์ ตั้งแต่โค้กพี่หมีช่วยถือหน่อยสิโอเค
อ่ะ ครับ
ก็มีโค้กนะคะ แล้วก็เป๊ปซี่
อืม
Big cola ด้วย แล้วก็เอสค่ะ เราก็ไปใฝ่หาซื้อกันมาโค้กล็อตนี้รู้สึกจะน่าจะเป็นล็อตใหม่ ไม่ใช่ล็อตเดิมหรือเปล่าเอาเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ครับ อืมครับ
<laughs> ขอโทษค่ะ เป๊ปซี่ล็อตนี้ล็อตใหม่วะคะพี่หมี พี่หมีไปซื้อมา
อ่า ล็อตใหม่ครับ
ล็อตใหม่อ่านั้นเราจะได้มาชิมรสชาติปัจจุบันกันเลยละกัน พี่หมีอยากเริ่มจากอันไหนก่อนดี
เอาดั้งเดิมก่อนละกัน
ดั้งเดิม ดั้งเดิมนี่คือ
อ่าที่เรารู้จักกันดีก็คือโค้กกับเป๊ปซี่นะครับผม
ทานได้ทีละขวดค่ะพี่หมี
เอาทีละอย่างก็ได้อ่าเอาโค้กก่อน
เอาขวดไหนก่อนคะเอาโค้กก่อน โอเค
ครับ
วันนี้วิธีที่เราจะลองนะคะ ก็คือเราจะมีหลอดอยู่ แล้วก็พี่หมีเนี่ยจะใช้หลอดดูดขึ้นมา ไม่ได้เทใส่แก้ว
อือฮึ
ไม่ได้ผสมน้ำคงน้ำแข็งใดๆทั้งนั้นเลย อ่า เชิญพี่หมีเลยค่ะ สำหรับขวดแรกนะคะ เดี๋ยวขอตัดไปอยู่ที่พี่หมีคนเดียวนะคะ จะได้เห็นกันชัดเจน อื้อหือ กระเด็นน่ะ
โปรดสังเกตเสียงนะครับ ความซ่ามันก็ ระดับหนึ่งของโค้กที่เราเคยกินกันประจำนะครับผม อืม โชว์แบรนด์ไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกเราช่วยโฆษณา
เดี๋ยวลองทานดู
เป็นไงบ้างคะ
ของโค ของโค้กนี่นะครับผมเขาก็จะมี เอกลักษณ์เรื่องความหวานและความซ่าของเขาอยู่ เราจะรู้ได้ก็คือ อ่า ถ้าทาน ถ้าทานโค้กเป็นประจำเนี่ย เราจะ รู้ว่ามันจะออกติดเปรี้ยวปลายลิ้นนิดๆนะครับผม
ติดเปรี้ยวปลายลิ้นเลยเหรอคะ
ใช่
อย่างนี้ชงกับเหล้าก็น่าจะอร่อยสิคะไม่ต้องใช้
ไม่ไม่ไม่มันมันมันบางคน
น้ำ น้ำมะนาว
บางคนมันอาจจะไม่ได้จับถึงรสขนาดนั้น แต่ว่า พอมันมันจะมีความหวานนำแต่ว่าพอกินไปได้สักพักหนึ่งแล้ว พอหยุด ทานได้สักประมาณ สองนาที
สองสองนะสองนาทีหรือสองวินาที
เอ้ยไม่ใช่ อ่าขอโทษขอโทษสักประมาณยี่สิบวินาทีละกัน
ยี่สิบวิเลยโอเค
อ่ายี่สิบวิแล้วมันจะออกประมาณว่าติดเปรี้ยวนิด
ท่านผู้ชมคะ เราจะเชื่อถือพี่หมีของเราได้ไหม
ๆ <laughs> อ๋ออันนี้
หน่วยหน่วยไม่แม่นหน่วยไม่แม่น
อันนี้ตามอันนี้ตามวิจารณญาณผมนะครับผมทานมา
โอเคโอเค คือออกแนวประมาณว่าเรื่องของกูอะ
อ่าถูกครับ
ค่ะ อ่ะ นั้นต่อไปเลยละกันเมื่อกี้โค้กไปแล้วสรุป อย่าสรุปนิดนึงนะ โค้กนี่คือก็ซ่าหวานแล้วก็เปรี้ยวปลายลิ้น
อ้าวซ่า อ่าซ่าหวานแล้วก็เปรี้ยวปลายลิ้นแต่ความซ่าเนี่ยกำลังซ่ากำลังดีนะครับผมก็คือลมไม่เยอะเกินไป
อืม นมไม่เยอะเกินไปไม่
นะฮะ หรือว่ามันอาจจะเป็นความคุ้นเคยของของเราอยู่แล้วว่าเราทานโค้กมาบ่อยอยู่แล้วนะฮะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อ่าฮะครับผม
อ่ะ
อ่าต่อมาเป๊ปซี่เป๊ปซี่นี่มันก็เหมือนกับเป็นตัวเปรียบเทียบกันนี่แหละนะฮะ
อ่ะ ลองเปิดเลยค่ะ
จะสังเกตได้ว่า ลมมันอาจจะน้อยกว่านิดนึง
อ่ะเปลี่ยนหลอด เปลี่ยนหลอดนิดนึงนะคะ เปลี่ยนหลอดจะได้แบบเพรียวจริง
ลมมันอาจจะน้อยกว่านิดนึงอ่ะเดี๋ยวขอน้ำหน่อยครับ
โอ้คนน้ำโอ้น้ำล้างปาก
ล้างปากล้าง
น้ำล้างปาก
เพื่อเราจะได้ปรับระดับลิ้นให้มันถูกต้องนะครับ
เรากินกันทั้งกระบอกอย่างนี้แหละค่ะ โอเคจัดไป
อืม
พี่หมีของเรา hardcore มากๆ ปกติก็ เอ่อ อาชีพหลักก็คือทำเกษตรกร
ถ้าเป๊ปซี่นะครับผม ความซ่านี่จะน้อยกว่าโค้กนิดนึง นะฮะ
อ้าวสรุปเป๊ปซี่ซ่าน้อยกว่าโค้กเหรอคะเพราะค่นเขาพูดกันเยอะนะคะว่าเป๊ปซี่เนี่ยเหมือนแบบมันซ่ากว่าโค้กกินแล้วแบบอื้อหือ
เอ อ อ่าตามความเห็นผมเลยครับตามความเห็นผมเลย
ซ่ามากโอ้ตามความเห็นผมได้จัดไปค่ะ
อ่าตรงนี้อาจจะดูซ่าน้อยกว่าโค้กนิดนึงนะครับแต่ความหวานก็ประมาณกันแต่ว่าใน ในการหยุดกินสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะไม่มีความเปรี้ยวที่ปลายลิ้นมากนักนะฮะ
ก็คือยังมีอยู่นิดนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะน้อยเออยังมีอยู่นิดนึง แต่ว่า
อืม
มันอาจจะเป็นว่าความหวานของน้ำอัดลมนะครับผม แล้วพอหยุดไปสักระยะหนึ่งแล้วมันก็จะมี ติดเปรี้ยวที่ปลายลิ้นอาจจะเป็นทุกยี่ห้อก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน
อ่านั้นเดี๋ยวเราลองดูว่าต่อไปนะอ่ะน้ำล้างปากค่ะพี่หมี
ครับผม อ่าถูกครับอ่ะ อืมครับผมอ่าต่อไปตัวนี้
พี่หมีเอาเอาน้ำมานี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้โอเค อ่ะพี่หมีอยากลองอะไรต่อ
อ่าต่อมาที่เรารู้จักกันดีนะครับผมก็คือ Big Cola นะฮะ
พี่หมีรู้จักดีอยู่คนเดียวป่ะคะเห็นพี่หมีกินบ่อยมาก
อ่า รู้สึกว่ามันออกมา ต่อจากไอ้พวกนี้ได้ ก็คือ ไม่น่าจะเกินปี กว่าๆนะฮะที่เรารู้จักกันเลยนะของบิ๊ก
มันประมาณสองสามปีแล้วล่ะพี่หมีพี่หมีอาจจะกินเพลิน
อ่า น่าถูก อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ
โอ้อันนี้เสียงใกล้ๆโค้กเนาะ
เสียงใกล้ๆโค้ก
เออแต่เปิดเสร็จจะมีฟองอยู่ข้างบนแบบขึ้นมาฟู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 
อ๋อ อันนี้ปริมาณของก๊าซเนี่ยบางขวดนะครับจะ มีเสียงค่อนข้างจะดังมาก ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะอัดก๊าซนี่ค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยว
เป็นเป็นไงบ้างคะพี่หมี
เอ่อตรงนี้นะครับ
ดื่ม ดื่มแล้วอาการออกมาเป็นแบบนั้น
อ่าบิ๊กโคล่า
อ้าวยังไม่พอ
บิ๊กโคล่าเนี่ยจะออกแนวหวานนำมาเลยนะฮะบวกกับความซ่า ในการโฆษณาของเขาเขาก็โฆษณาว่าของเขาเนี่ยมันไม่มี คาเฟอีนใช่ไหมฮะเขาก็เลยเอาหวานใส่มาแทน เราก็เลยดูว่าโอ้โหกินซะ โอ้หนักๆเบาหวานได้นะครับเนี่ย แต่ว่าก๊าซก็ ก็เยอะนะครับ เยอะแทนปริมาณคาเฟอีนคาเฟอีนที่เขาเอาออกไปนะฮะ ก็ใส่เป็นก๊าซกับความหวานมาแทน แต่ตรงนี้ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก
แต่อร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อยเลยทีเดียว
<laughs> น่าสิฉันเห็นกิน กินวันละขวดติดกันมาสองเดือน
เออถูกครับอันนี้
อร่อยจริงนะ
อันนี้จะทดแทนความหวานของ น้ำตาลเพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะเหลือเกินนะครับผม
แต่เราว่าพี่หมีน่าจะน้ำตาลพอแล้วนะ ร้อยสิบเอ็ดโลนี่เยอะแล้วค่ะ
เออโอเคครับผมอ่าต่อไป
อ่ะ สุดท้ายนะคะนี่เลยน้องใหม่ของเราน้องใหม่จากเจ้าเก่าดั้งเดิม
อ่า เอส นะครับผม ดูไป เหมือนกันไหมแบบ C
เฮ้ย อือหือ
อ่า
ดูเขาเป็นพี่น้องหรือเขาเป็นอะไร
โอ้ เขาพี่น้องเขาหรือว่าสัน
เสียงอาจแสงอาจจะสว่างบ้างมืดบ้างไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
iPad มันไม่ค่อยเสถียรนะ
อืม
น่าจะพอๆกับสตีฟที่ตายไปแล้ว
อืมน่าจะ
แอะ
เกี่ยวกัน อ่าต่อไปนะครับอ่าลองดู
ฟังเสียงค่ะ
อันนี้อาจจะเสียงเบาไปนิดนึงนะฮะ
เสียงก็ใกล้ๆกับเป๊ปซี่อยู่นะ
เพราะว่าเออเพราะว่ามันคนทำมัน เคยทำเจ้าเดียวกันมาก่อนนะฮะอ่าลอง
อ่ะหลอดค่ะ
เอ่อ จากที่ทานเนี่ย เอส เนี่ย จะมีความ แตกต่างกับชาวบ้านนิดนึง นะครับผมผมว่าผม มันไม่หวานเท่าบิ๊กโคล่านะฮะแต่ว่ามัน ความซ่าก็กำลังดีนะ เออผมผมว่า เป็นเป็น เป็นการ เปิดตัวที่ ค่อนข้างโอเคอ่ะคือผลิตภัณฑ์ของเขาที่ ที่กินมาผมว่าลงตัวอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับผม
ถ้า ถ้าถ้าเทียบกันนะคะ ระหว่างโค้กเป๊ปซี่บิ๊กโคล่ากับเอสเนี่ย คือเราขอแยกเราขอแยกเป็นอย่างนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวบุ๊ก้าเข้ามาด้วย
อ่ะเดี๋ยวนั่นอีกติดอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่ะ ติดอีกอันหนึ่ง
เอ่อความหวานที่ปลายลิ้นไอ้ตรงนี้จะไม่มี
เหรอ
อืมตรงนี้จะไม่มี
อ่ะงั้นเดี๋ยว เรามาสรุปกันนิดนึง อันนี้ เอส นะคะ คือตอนนี้เราลองไปแล้วในส่วนของโค้กเป๊ปซี่บิ๊กโคล่าแล้วก็ เอส ถามพี่หมีก่อนว่า หนึ่ง ความซ่า ของสามอัน อันไหนซ่าสุด
อ่าผมยกให้บิ๊กโคล่า
บิ๊กโคล่าซ่าสุด
ใช่
รองลงมาค่ะ
ลองลงมาเหรอครับลองลงมาน่าจะเป็นเอ้ยน่าจะเป็นโค้กอือฮึ
โค้กและถัดมา
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่
แล้วก็เอส
แปลว่า เอส ซ่าน้อยที่สุด คือซ่าน้อยกว่าคนอื่น
เออไม่ได้ว่าซ่าน้อยที่สุดแต่ว่าซ่าใกล้ คือระดับเดียวกับเป๊ปซี่เลยมากกว่าอือฮึครับผม
ใกล้ๆกันซ่าใกล้ๆกับเป๊ปซี่ แต่เหมือนเป๊ปซี่จะซ่ากว่านิดนึงอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืมใช่
ทีนี้ อ่ะ เมื่อกี้ความซ่าไปละ สรุปความถ้าใครอยากได้ซ่าจริงๆนะคะ เอ่อ Big cola ชนะค่ะ อ่าฮะ แล้วถัดมานะคะ ความหวาน คือหวานของเราเนี่ย เราไม่ได้ถามเรื่องความหวานมากหวานน้อย เราจะถามว่าหวานไล่ระดับละกัน
อืม
ว่า หนึ่ง สอง สาม เพราะว่ารสนิยมของการทานการดื่มของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน จากที่พี่หมีลองชิมมาสี่ตัวแล้วอะพี่หมีว่า เรียงให้เรียงลำดับ เรียงลำดับนะ เอาอันที่ซ่า เอ่อ หวาน น้อยที่สุดไปหวานมากที่สุด
อืมถ้าหวานน้อยที่สุดไปมากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นบิ๊กโคล่า นะที่ผมเคยนับเอ้ยน้อย
เอาเอาน้อยนะ เอาน้อยนะอ่ะเมินเมินเมิน
อ่ะน้อยน้อย อันนั้น <laughs> อ่าโอเคโทษโทษครับ
เมินนี่แหละค่ะ น้ำตาลในเลือดสูง
<laughs> ก็คงจะเป็น
อ่ะน้อยสุด
ก็คงจะเป็น
อันไหนหวานน้อยสุด
เอส นะครับผม
เอสหวานน้อยสุด
อืมคือมัน
แล้วตามมาด้วย
มันใกล้เคียงกันมากแต่ว่ามันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกัน
ฉันไม่อยากรู้เหตุผลฉันไม่อยากรู้เหตุผล
นิดเดียว นะฮะเอ่อ
อ่ะ
เป๊ปซี่
เอส เป๊ปซี่
โค้ก
โค้ก
แล้วก็บิ๊กโคลา
แล้วก็ Big cola นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทานหวานน้อยก็ไปทาน
ใช่
เอส แต่จะซ่าน้อยหน่อย
อือฮึ
อ่าฮะ นะคะ ทีนี้ต่อมาไอ้เรื่องไอ้หวานปลายลิ้นปลาแล่มปลาแล่มของพี่หมีเนี่ย ที่ไม่รู้คนอื่นเขารู้สึกกันด้วยหรือเปล่า สามตัวเนี้ยค่ะ เมื่อกี้พี่หมีบอกมาประมาณว่าเหมือน เอส เนี่ยจะไม่มีเรื่องหวานปลาแล่มปลายลิ้น
อืม
ส่วนตัวอื่นมีอะคะ
เอ่อตัวอื่นมีนะครับบิ๊กโคล่านี้ก็จะไม่ค่อยมีละเพราะว่ามันจะหวานนำไปเลย
อืม
หวานนำจนไม่รู้ว่าเออมันไม่มีติดเปรี้ยวปลายลิ้นละ
อืม แล้วแล้วถัดมาค่ะ
ถัดมาก็จะเป็นพวกโค้กกับเป๊ปซี่ตรงเนี้ยความหวานมันจะไล่เลี่ยกันแล้วมัน
จะพอๆกัน
ใช่บางบางคนจะแยกไม่ออกเลยครับว่ามันมีติดเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย
อ๋อ โอเคค่ะ เราก็ได้ข้อสรุปกันไปประมาณนึงแล้วนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อ เป๊ปซี่กับ เอส หรือว่าแม้กระทั่งโค้กกับบิ๊กโคล่าเนี่ย รสชาติเหมือนกันต่างกันยังไงนะคะ ถ้าใครอยากรู้จริงๆก็ต้องลองไปซื้อทานกันเองนะคะ เราไม่ได้โฟกัสหรือว่าได้สปอนเซอร์จาก เอ่อ เจ้าใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ compare เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง หรือว่าเอาธุรกิจแต่ประการใดนะคะ
ธุรกิจครับ อืมครับผม
เอ่อ ลองดูค่ะ ใครใครแบบไหนชอบแบบไหนก็ดื่มแบบนั้นนะคะ แต่ทางที่ดีน้ำอัดลมเนี่ย จริงๆแล้วมันคือน้ำตาลสูง พี่หมีน่าจะรู้ <laughs> แล้วก็ความซ่าเนี่ย มีโซเดียมสูง พี่หมีก็น่าจะรู้ ว่าโซเดียมเนี่ยมันกัดกระดูกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย คาเฟอีนเนี่ย ไปมากๆ มันก็จะติด พี่หมีก็น่าจะรู้นะคะ แต่พี่หมียังจะดื่มต่อไหมคะ
ดื่มครับ
โอเคค่ะ ใครใครดื่มดื่มต่อนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวบุ๊กก้ากับพี่หมีต้องลาไปก่อนแล้ว ยังไงพบกันรอบหน้า ฟ้าใหม่เมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ยังไม่เลิกกินอีกเหรอพี่หมี
เสร็จแล้วทำทีเสร็จก็สี่ขวดเนี้ย
แต่แต่พี่หมีเลย
โดน
โดดเลยเนี่ย โอ้โห
หรือว่าจะเอาผสมกันแล้วกินทีเดียวน่าลอง